สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ หลังจากที่เฮาลงคลิปหน่อไม้น้ำไปสองสามคลิปนะคะ หลายๆ คนก็มีคำถามตามมาเยอะมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนๆ กันแล้วกันค่ะ หลายคนถามว่าหน่อไม้น้ำเป็นยังไงนะคะ กินจั่งใด เป็นพืชชนิดใด บ่เคยเห็นมาก่อนนะคะ น่าสนใจ ซื้อได้อยู่ไสเนาะ บางคนบอกว่าหัวก็เคยรู้จักพืชตัวนี้นะคะ บางคนบอกว่าเคยกินแล้วแซ่บดี แต่บ่รู้สิหาไสมาปลูกนะ มีขายบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ หลายๆ คนสนใจมาจากหลายช่องทางนะคะ เทิงต่อต่อ เทิงยูเนาะ เทิงในเฟซบุ๊กนะคะ กะมื้อนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ทุกๆ คำถามที่ทุกคนถามมาเลยค่ะ หลายๆ คนนะคะก็อาจจะรู้จักหน่อไม้น้ำเป็นอย่างดีแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะคะ มารวมกันตรงนี้เลยค่ะ หน่อไม้น้ำของเฮานะคะ นำเข้ามาจากไต้หวันเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วค่ะนะคะ แล้วเฮาก็ปลูกมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเฮาจะปลูกอยู่ในนาข้าวเด้อค่ะ ระยะห่างที่เฮาปลูกนี่คือเมตรคูณเมตรนะคะ แต่ที่ทุกคนเห็นในกระถางว่าเฮาคือปลูกถี่แท้ เป็นหยังคือปักลงไปหลายแท้ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาจะปลูกเพื่อวัตถุประสงค์หยังนะคะ ถ้าเราจะปลูกกินหน่อปลูกห่างๆ น่ะดีนะคะ เพราะว่าหน่อเขาจะได้สมบูรณ์อวบอ้วนสวยงามน่ากินนะคะ แล้วเวลาเฮาย่างไปเก็บเนี่ย มันจะได้บ่บาดหน้าเฮา บ่คันบ่คายเนาะ ถ่ายรูปออกมาก็งามพร้อมนะคะ แต่กรณีที่เราปลูกในกระถางแบบนี้ที่เฮาปักลงไปกระถางละห้าต้นแน่ สามต้นแน่ หรือว่าหลายๆ คนเห็นมันเกิดมาดกๆ เป็น 10 นี่ก็คือว่ามันเป็นตอเก่าแล้วมันแตกแหนงขึ้นมานะคะ แล้วก็กรณีในกระถางที่เราปักลงไปหลายต้นเนี่ย เพราะว่าเฮาปลูกเพื่อที่จะให้เขาแตกหน่อ แล้วเฮาจะเอาหน่อไปขยายอีกที่นึงนะคะ เพราะนั้นเฮาก็เลยปักลงไปกระถางละสามต้น สี่ต้น ห้าต้น จั่งซี้นะคะ แต่กรณีถ้าจะปลูกเพื่อรับประทาน แนะนำว่ากระถางหนึ่งเนี่ย หนึ่งหน่อ หนึ่งต้นก็พอนะคะ เด้อ เนาะ รสชาติเป็นจั่งใด หลายคนถามนะคะ รสชาติของหน่อไม้น้ำนะคะ มีความหวานอ่อนๆ นะคะ กลิ่นจะมีกลิ่นที่หอมนะคะ รสสัมผัสก็คือจะกรุบกรอบนะคะ ฟีลสิประมาณว่าเฮากินยอดบักพร้าวนะทุกคน ยอดมะพร้าวแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีความกรอบๆ กลิ่นเขานี่สิหอมคือต้นข้าวค่ะนะคะ เอามาเฮ็ดเมนูอิหยังกินได้แน่ เริ่มต้นกินสดได้เลยค่ะ หรือจะเอามาเผานะคะ เผาทั้งเปลือกเสร็จแล้วก็แกะออก แล้วก็กินเป็นผักนะคะได้ หรือว่าจะเอามาผัดนะคะ ผัดกับน้ำมันหอย ใส่กุ้งใส่หมูแล้วแต่เฮาเลยได้ เอามาแกง เอามายำ เอามาตำ ใส่แกงส้มนะคะ แกงคือหน่อไม้ได้ค่ะ อร่อยนะคะ กรุบกรอบ แม้กระทั่งว่าเฮาผัดสุกแล้วเนี่ย ก็ยังกรอบอยู่นะคะ มีความหอมพร้อมนะคะ ส่วนโตแล้วนี่เฮาจะมากินเมนูผัดค่ะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เอามายำจั่งซี้นะคะ ก็จะกรอบและอร่อยดีมากๆ เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นต้นเก่าที่เขาเฒ่าแล้วเฮาทำสาวนะคะ ก็คือเขายังเหลือเหง้าเหลือหน่อ เฮาตัดออกเนี่ย เขาก็จะเกิดมาแบบนี้ เราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ แต่ว่ากรณีถ้าส่งให้ลูกค้าเนี่ย เฮาจะเลี้ยงให้เขาใหญ่และแข็งแรงก่อนจั่งส่งเนาะ เพราะว่าเวลาจัดส่งเนี่ย เราไม่ได้ส่งทั้งกระถางนะคะ เราจะส่งแบบล้างรากนะคะ ขุดขึ้นมาล้างฮากของเขา แล้วก็ตัดใบ เพื่อสะดวกต่อการขนส่ง ลูกค้าก็จะนำต้นเนี่ยไปปักลงดินที่เตรียมไว้เนาะ หวังว่าจะตอบครบทุกประเด็นแล้วนะ <laughs> สำหรับหลายๆ คนถามว่ามีกี่สายพันธุ์ มีกี่อะไร เฮาก็บ่รู้นะคะ เฮาบ่ได้ศึกษาวิจัยลึกซึ้งขนาดนั้น แต่ว่าพันธุ์ที่เฮาเอามาปลูกนี่คือพันธุ์นำเข้าจากไต้หวันนะคะ แล้วก็มีคนถามว่ามีสรรพคุณทางยาอะไรไหมนะคะ เฮาก็เคยอ่านในเพจบางเพจนะคะ เขาก็จะบอกมาว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็เกี่ยวกับผู้ที่เป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ช่วยป้องกันนะคะ ภาวะที่จะเกิดมะเร็งลำไส้ อันนี้เฮาบ่ยืนยันเด้อ เพราะว่าผู้ใดอยากรู้ข้อมูลเรื่องสมุนไพรหรือเรื่องการเป็นยานี่ให้ไปศึกษาเองนะคะ แต่ว่าที่เรากินนี่เรากินเป็นผักนะคะ คือผักทั่วไป คะน้า ผักบุ้ง ผักอิหยังซี้นะ ทั่วๆ ไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มีประเด็นใดที่ยังบ่ตอบอีกเนาะ อ้อ ปลูกยังไง ปลูกใส่อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ตามภาพเลยค่ะ ใส่ภาชนะ ใส่บ่อวง ใส่ถัง ใส่ท่อ ได้หมดเลย หรือจะปลูกในแปลงนาก็ได้นะคะ เนาะ ในนาปลูกคือต้นข้าว ห่างเมตรคูณเมตรจะดีมากนะคะ เพราะว่ากอเขาจะได้แตกกอใหญ่ แล้วก็ให้หน่อที่สมบูรณ์ ถ่ายรูปสวยแล้วก็เก็บง่ายนะคะ แล้วก็ประเด็นที่ถามว่าอยากปลูกจังเลย ซื้อพันธุ์ได้ที่ไหน ที่นี่เลยค่ะ <laughs> ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้ก็คงจะต้องติดจองไว้ก่อน เพราะว่าเฮารับออเดอร์ล็อตใหญ่มามากๆ เลยนะคะ ขนาดอยู่นาทั้งเบิดนี่คิดว่าอาจจะบ่พอนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าจะเอาไปปลูก 5 ไร่เนาะ เพราะนั้นผู้ใดที่อยากจะได้นะคะ ก็ทักเข้ามาแล้วก็สั่งจองไว้ค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการปลูกก็ปลูกได้ตลอดปีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเหมาะสมก็จะเป็นช่วงมิถุนานะคะ มิถุนานะ มิถุนาไปหาตุลาจั่งซี้นะคะ ได้นะคะ ปลูกนานแค่ไหน ว่าซั่นว่าปลูกประมาณ 4 เดือนนะคะ ก็จะได้เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ เอาพันธุ์ขยายต่อได้ไหม ได้ค่ะนะคะ ต้นสูงแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ค่ะ บางทีเฮาปลูกนี่สูง ใบยาว 2 เมตรท่วมหัวไปเลยก็มีค่ะ บางทีก็ต้นเตี้ยค่ะ ศัตรูพืชมีไหมนะคะ ถ้าปลูกในแปลงนาก็ระวังเรื่องพวกหอยเชอรี่ค่ะ ที่เฮาเจอก็จะเป็นตั๊กแตนกับหอยเชอรี่นะคะ แล้วก็งัวควายของเจ้าของนั่นแหละ <laughs> มันเขียวแล้วมันลุยเข้ามากินค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ปุ๋ยคอกได้หมดเลยค่ะ ปุ๋ยคอกหว่านลงไปเลย หรือจะเป็นปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะคะ ในช่วงแรกเนาะ ใส่เดือนละครั้งเดียวก็พอค่ะ สำหรับใผอยากเห็นภาพในการปลูกในแปลงนานะคะ สามารถกดเบิ่งที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ ในช่องยูทูบของเฮาเนาะ เฮาก็ลงไว้ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไว้ให้เบิ่ง แล้วก็การเฮ็ดอาหารแบบใดนะคะ ก็เดี๋ยวเบิ่งได้ในลิงก์นะคะ การเอาหน่อไม้น้ำไปประกอบอาหารเนาะ อย่าลืมนะคะ ใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้เด้อ มื้อนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ